ครับสวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับค่ายสล็อตโจ๊กเกอร์นะครับผมวันนี้ช่องคิวซันนะครับวันนี้จะมาล่าโปรนะครับผมเติม 25 บาทนะครับได้รับ 50 บาทนะครับใครสนใจก็เข้าตามเว็บได้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะครับผมนะ เรามาเล่นวันนี้ของ Big Game SafaRe นะครับของไดนาเวนะฮะค่อนข้างแตกดีนะครับเห็นคนเขารีวิวมาเยอะเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ 2.2.00 บาทนะครับบันไดให้เท่านี้โอเคครับไปเดี๋ยวเราเริ่มไปดูกันนะฮะ นะครับต้นทุน 75 บาทนะครับ ต้นทุน 25 ดิฮะรับโปรอีก 50 นะครับผม 50 เครดิตนะรวมเป็น 75 บาทนะครับผม ใครไม่ชอบ โปรโมชั่นก็ไม่แนะนำนะครับนะ ผมสายทุนน้อยรับโปรแค่ turn ไม่กี่ turn ผมคิดว่าผมทำได้อยู่แล้วฮะไม่กลัว จะ 10 เท่าก็มาเถอะเดี๋ยวผมทำล้นให้ดูหมดแล้ว โอเคครับไปเรื่อยๆนะฮะไปเรื่อยๆเรา โอ้ยแค่25 บาทได้กำไรมา50ถ้า100 100ก็จะได้ประมาณ200ป่ะ ก็เป็นทุน300ทำ turn 10 เท่า 10 เท่าคูณ10เข้าไปจะเป็นพันโอ้ยเหลือเฟือขั้นต่ำเราถอนกันก็ประมาณ1,000 2,000กันอยู่แล้ว ไปกลัวครับอย่าไปกลัวไปเรื่อยๆอย่าเข้า scatter นะบอกเลยครับ scatter จะเป็น4ช่องนะครับนะ4ช่องเท่านั้นนะครับ เกมนี้ดียังไงนะครับพอลงหน้าลายใช่ไหมครับผมมันโอกาส scatter เนี่ยจะลงมาเนี่ยให้เป็น4ช่องนี่มันมีโอกาสนะฮะเพราะผมเคย เล่นมาแล้วนะครับถามมีโอกาสไหมก็มีครับผมนะถือว่าเป็นดวงดีจักหน่อย โอเคครับคิงลงมาคิงมา ไปเรื่อยๆครับเหลือทุน50แล้วครับ โอเคครับไปเรื่อยๆครับผมเพื่อนๆอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว สายล่าโปอย่างเรา <coughs> สายล่าโปนะครับ เน้นทุนน้อยเน้นทุนน้อยนะครับ โอ้ scatter จะออกไหมเนี่ย โอ้ นี่ครับมาในมาช่อง1ช่อง2เรียบร้อยโอ้ยังมีไอให้ลอง มาในจะเลื่อนไปช่อง2ไม่ลง ลงมาในช่องแรกเรียง5แถวเลยไหมเนี่ย โอ้ย ไม่ลงครับไม่เป็นไรเฮ้ย2 2 2 2 2อัน2อัน โอ้ลงมาอันเดียว <laughs> ลงมาอันเดียวนะครับไม่เป็นไรครับเอาใหม่เอาใหม่เหลือทุนอีกเท่าไหร่39 บาทโอ้ยอีกยาวๆครับผม25 100เท่าก็จะเป็น250ใช่ป่ะเตือนผ่าน250เนาะ อย่าไปกลัวครับว่าแต่เข้า scatter มานี่ ไม่กลัวเลยแหละ โอเคครับไหลไปเรื่อยๆนะฮะเนี่ยไหลไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับไปครับเพื่อนๆ ไปครับ scatter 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 โอ้ย ก็ถ้าใครหัวร้อนหน่อยๆก็แนะนำให้ซื้อ แพ็คโปรนะครับ ในราคาที่เขากำหนดนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู scatter เข้ามา3อันแล้วนะครับผมเข้ามาที่4นะครับผมเข้านะครับ scatter นะครับผมนะรอมาแล้วเดี๋ยวเจอกันแน่นอน นะ เกมนี้นี่ผมขอแนะนำเลยนะครับแนะนำมาที่ ฟรี15คูณ1นะครับฟรี15คูณ1ดียังไงก็คือในเข้าหน้าไลน์ใช่ไหมครับคุณสามารถคูณต่อเนื่องได้นะครับคูณ3คูณ4ในครั้งใน free spin เดียวนะครับผมนะนี่ผมแนะนำเลยมันดียังไงนะฮะเดี๋ยวเราไปดูเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวดูวิธีผมนะครับผมเข้ามาแล้วครับนี่ลงหน้าไลน์นี่คือคูณ2เข้าอีกจะเป็นคูณ3ใน free spin เดียว จะเป็นคูณ2ทันทีครับผมเราจะไม่เปลือง spin นะฮะถ้าเราไปเล่น5 spin ใช่ไหมคูณ10ถ้าสมมติ5ครั้งนี่ไม่ลงก็คือเราเสียไปหมดเลยนะฮะ ผมขอเอาเพิ่มโอกาสตัวเองดีกว่านะนี่คือ spin เดียวผมได้ประมาณคูณ5แล้วนะครับนะโอเคนะถ้า A เข้าจะเป็นคูณ6โอเคครับต่อไปเป็น spin 13ถ้า scatter เข้านะครับผม scatter เข้าอันนี้3อันนะครับ เราจะได้ free spin เพิ่มอีก5อันนะครับถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับผมแนะนำมากเลยครับกับโปรไอแพ็คนี้นะฮะ แค่นี้เราหมดไป3อันเราได้มาคูณ6แล้วครับตอนนี้เป็นคูณ7แล้วนะครับคิดว่าคุ้มไม่คุ้มลองมาตัดสินกันดูนะฮะ ไปเรื่อยๆของเรานะครับผมเราชิวๆไปครับแค่ขอแค่ scatter เข้านะครับผมก็ได้ free spin มาอีก5อันแล้ว ขอแค่มัน run ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผมนะขอให้มันเข้าก็พอนะครับเข้าคูณไปเรื่อยๆนะพอได้เงินอะไรกับเขาหน่อยนิดนึง <laughs> เหลือ8นะครับ free spin ตอนนี้เราอยู่ที่คูณ7นะครับผมนะ ขอเข้าหน่อย เงียบเงียบฟรีไปแล้ว4อันฟรีไปแล้วนะครับ4อัน 5-6 อันแล้วนะเนี่ย น่าจะ20 บาทนี่นะครับผมคิดว่านะ <laughs> น่าจะไม่คูณเพิ่มแล้วผมคิดว่ามันน่าจะคูณให้เท่านี้ เรียบร้อยยาวๆครับเหลือ2ขอเข้าหน่อยขอเข้าหน่อย เฮ้ยเข้า scatter หน่อยเอฟเรียบร้อย เหลือ1 <laughs> โอเคยังคูณให้นะครับก็เป็นคูณ8นะครับผมนะโอเคยังเพิ่มคูณให้นะลงมาให้เข้าหน่อย เอฟ <laughs> โอ้ เรียบร้อยนะครับผม scatter ไม่เข้าไม่ free spin ด้วยscatter เข้าเลยครับแต่ไม่ free spin เนาะโอเคคูณ8ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าคุ้มนะครับ ไปครับต่อไปเรื่อยฮะ รอโอกาสเข้าอีกครับ scatter นะครับ4อันนะครับ แต่ถ้าเป็นโบนัสอีก3อันนะจะเพิ่ม free spin นะครับผมนะ อันนี้เราก็ไม่หวังนะครับเข้าหน้าไลน์นี่ไม่ต้องไปหวังอะไรมากมายนะครับคุณหวังให้เข้า scatter นะครับผมนะฮะเกมนี้ ไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ ถ้าถามผมมีสูตรกับ scatter ไหมไอเกมว่าไม่ใช่สิ Big Game SafaRe นะครับผมไม่มีสูตรนะครับผมก็ขอ เอา bet ที่ต่ำสุดก่อนนะครับ ต่ำไปเรื่อยๆนะ ผมคิดว่ามัน ก็ save เงินนะครับผม save เงินด้วยนะครับผมก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับ ผมแค่หวังแค่ scatter นะครับผม ใครที่มีทุนเยอะก็เล่น5 บาท 10 บาท 20 บาทไปเลยนะครับเป็นร้อยเลยนะฮะทุนเยอะนะครับผมทุนน้อยรับโปรด้วยนะครับผม ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ราวๆประมาณ ราวๆประมาณตอนนี้อยู่ที่100ไหมเกือบ100 บาทยังเราเล่นกันถึงเกือบ100ยังครับ อย่าไปกลัวครับอย่าไปกลัวตอนนี้น่าจะเกือบถึง100นะผมว่า นะครับ บวกไปเรื่อยๆครับยังไงผมก็คิดว่าครบ turn over เดี๋ยวเราค่อยไป ตอนถอนนะครับเดี๋ยวเราค่อย ไปเช็คนะครับว่าเราเล่นครบ เล่นครบ turn กันยังนะครับผมนะ เดี๋ยวเขาก็จะแจ้งมานะครับว่าครบ turn ยังไม่ครบนะครับผมนะ โอ้ย scatter ขอ scatter อีกสักรอบหน่อยนะครับผม ใจผมก็อยากเอา5 spin ใช่ไหมคูณ10นะครับแต่กลัวแบบเสีย free spin แบบรอบเมื่อกี้นะครับถ้าเกิด อาการมันไม่ขึ้นมาจริงๆแล้วแบบมันจะ fail ทันทีนะครับให้5ครั้งนะครับ ไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆเหลือ50โอเคครับก็เหมือนใครเข้าทุนต่อนะครับผม ไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ เฮ้ย scatter โอ้เสียดายเลยกันนึงไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆครับ โอ้โหถ้าเข้าอันแรกนี่มีเฮบอกเลยเข้าอันแรกมีเฮ โอ้โห ไปต่อครับ ไม่ค่อยแตกเลยว่ะ ไม่ค่อยแตกเลยเดี๋ยวรออย่างเดียวครับรอ scatter อย่างเดียวนะครับ รอเข้า scatter อย่างเดียว เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยว เราจะมาเล่น Big Game SafaRe อีกรอบนึงนะครับผมนะว่า มันโอเคไหม นะครับรอบนี้ก็เอาแค่ทุน25ไปก่อนนะเครดิตอีก50โปรนะครับรับโปรนะ ข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับมันมีแตกก็แตก0จุดมันก็ต้องบวกลบไปเรื่อยธรรมดานะครับยังไงผมก็คิดว่ามันครบ turn แน่ครับ10 turn ใช่ไหมประมาณ10 turn 10 turn เท่าไหร่เติมไป25จะเป็น250แค่250คิดว่าทำได้ไหมครับแต่ครั้งหนึ่งมาก็500-600แล้วใช่ไหม ไปกลัวไปกลัว ผมสายชนโปรอยู่แล้วสายล่าโปรเลยล่ะบอกเลย เดี๋ยวครั้งหน้าผมเติมเอา100ครับเติม100 100คูณ10ใช่ไหมคูณ10หรือคูณ5นะ เห็นเขาบอกอยู่แวบๆผมจำไม่ได้เหมือนกันน่าจะคูณ5มั้งครับนะถ้าสมมติเติมไป100คูณ5ก็จะเป็น500คูณ10ก็จะเป็น10เอ้ยเป็น1,000เนาะ ครับผมไม่กลัวครับไม่กลัว แต่สำหรับสายสดก็เติมไปเลยนะครับไม่ว่ากันนะครับสายไม่ทำ turn นะครับ แตกมาก็ถอนได้เลยครับไม่รู้ว่า turn ครบไหม โอเคครับตอนนี้เหลือที่19 บาทนะฮะ scatter ยังไม่แตกให้เลยเหรอ เฮ้ยมา2ช่องอู้3ช่อง3ช่องช่อง3ช่องสุดท้าย โอ้โหมา1 2อย่างสวยอ่ะ โอ้แบบนี้ก็ยาวๆไปเลยอ่ะ โอเคครับวายช่วยชีวิตนะครับเข้าคิว scatter scatter ลง2ช่องสุดท้ายแล้ว1 2เหลือ7 บาทนะฮะ โอเคครับ2โอ้เสียดายเสียดายนะเสียดาย ลุ้นแค่ scatter อย่างเดียวผมครับบอกเลยผมอยากไปลุ้น scatter มากเลย โอเคครับผม ตอนนี้ก็เครดิตก็หมดแล้วนะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมกราบสวัสดีครับผม